ไอเรื่องเงินเงินทองทองอย่างนี้มันต้องวางแผน มาเรามาเก็บออมเงินทองวันนี้ ชีวิตดีดีเราจะสบายแน่
ถ้าพูดถึงคนที่ริเริ่มออกจาก comfort zone คนแรกๆนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้จักคำนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้นะคะคุณธนาเธียรอัจฉริยะนะคะซึ่งตอนนี้เขาทำอะไรอยู่แล้วก็ที่สำคัญไลฟ์สไตล์ของเขาต่างไปจากอดีตมากน้อยแค่ไหนวันนี้จะมาพูดคุยพร้อมกันในเงินทองต้องวางแผนสวัสดีค่ะคุณธนาคะ
สวัสดีครับครับผม
ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้
ยินดีเลยครับ
มาบุกถึงถิ่นเลย
ครับ
ตอนนี้เป็นผู้อำนวยการของสถาบันพัฒนาความคิดสร้างสรรค์เชิงธุรกิจหรือว่า
ครับเรียกสั้นๆเอ
เอบีซีค่ะมาจากอะไรคะ
บี ซีครับครับผม Academy of Business Creativity ก็ตั้งขึ้นมาให้มันดูเรียกง่ายๆฮะ เอ บีซีครับ
ค่ะ ก็ถือว่าที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมตอนนี้ก็จัดมารุ่นที่
ใช่ครับ ถ้า เอ บี ซีหลักเนี่ยรุ่นกำลังจะเปิดรุ่นสี่รุ่นห้าเปิดพร้อมกันครับ
สี่ อื มค่ะแต่ก็มีแตกหลายเยอะทีเดียวเดี๋ยวไว้เราค่อยคุยกันนะคะถามก่อนตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
อืม ใช่ใช่ครับ ได้ครับ
หลังจากที่ผ่านช่วงของตอนนั้นที่ฮอตสุดคือออกจาก ดี แท็ก
ใช่แล้วก็ไป
นะคะมาทำ Mac ยีน
แม็กยีนแล้วก็ไป
จี เอ็ม เอ็ม แซท
เกมแชทแล้วไปประมูลมือถือที่พม่าให้เทเลนอร์ฮะแล้วก็
อ่า
แล้วก็ ถึงตรงนั้นเนี่ยก็ไม่อยากทำงานประจำครับเพราะว่าลูกสาวกับผมกำลังจะเป็นวัยรุ่นคือผมก็เรียงเรียง
ค่ะ อืม
priority ชีวิตใหม่ก็ลูกสาวตั้งแล้วก็ค่อยๆ
อ่าฮะ จัดทุกอย่างให้แมทช์กับเขา
ปรับตัวเองเข้าลูกสาว ใช่ก็บังเอิญเนี่ยได้เจอเจอทางทางอาจารย์เน่งที่เป็นอธิการบดีศรีปทุมแล้วก็พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์
ค่ะ อือฮึ
ก็ชวนกันทำหลักสูตรเนี่ยซึ่งก็สนุกดีมันเป็นอาชีพหลักของผมตอนนี้คือจริงๆไม่ถึงกับหลักผมก็เรียกว่าเป็นอาชีพกึ่งหลักเพราะว่ามันใช้เวลาประมาณวันพฤหัสกับวันศุกร์ที่เหลืออีกสามวันผมเป็นที่ปรึกษาอยู่ห้าที่แล้วก็เป็นเป็นบอร์ดอยู่สี่ที่
อืม ค่ะ โอ้โห
ก็วิ่งไปวิ่งมาห้าเก้าบริษัทที่ไม่อยู่ในอุตสาหกรรมที่ไม่ซ้ำกันเลยฮะก็สนุกดีครับตอนนี้
ค่ะ แล้วก็บวกหนึ่งที่ เอ บี ซี ก็รวมเป็นสิบ
ใช่ครับ สิบ
ที่นะคะ
ครับใช่ครับ
ก็ไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือน
ใช่ใช่
แบบเดิมอีกต่อไปนะคะ
ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นฟรีแลนซ์ได้เลย
ก็ใช่ฟรีแลนซ์กำลังฮิตเลยห้ามห้ามพัก
<laughs> ห้ามพัก ห้ามตาย ห้ามรักหมอ
<laughs>
<laughs> ทีนี้ถ้าถามถึงไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปในวันนี้
ครับ
ถือว่าพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ไหมคะ แล้วก็อะไรเป็นจุดตั้งต้นที่เราหันเหจากชีวิตของมนุษย์เงินเดือน
ก็ถามว่าตอนนี้โอเคเลยฮะตอนนี้พอใจเพราะว่ามันได้ทำงานที่ที่ ตัวเองชอบคือชีวิตผมเนี่ยตลกเออผมเพิ่ง
อืม ชอบแบบไหนคะ
เพิ่งรู้ว่าจริงๆมันก็เป็นความรู้ทั่วไปแต่แต่มันมันเราเพิ่งจะอินกับมันก็คือว่าสิ่งที่เราเคยชอบมันมากๆตอนที่เราทำงานก็คือตอนที่ทำ
อืม
Happy ตอนอยู่ ดี แท็ก แล้วก็ตอนทำ
ค่ะ
เอ บี ซี ก็เลยรู้ว่าถ้าเราชอบอะไรมากๆเนี่ยเราจะทำมันได้ดีแต่เราทำเพื่อเงินนะไม่เคยทำได้ดีเลย
อืม
เออมามามาจนนั่น
<laughs>
confirm เอ บี ซี เป็นความเชื่อเพราะเราชอบทำมันอะ
ค่ะ
พอเราชอบแล้วมันก็จะทำได้ดี
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็งานที่ปรึกษากับบอร์ดที่หลากหลายก็ถูกจริตเพราะว่าผมเป็นคนที่เบื่อง่าย
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเป็นงานที่ดูเหมือนนิ่งแต่มันก็มีความท้าทายคือ เอ บี ซี เนี่ยห้าเดือนก็ต้องเจอนักเรียนใหม่ละอีกชุดหนึ่ง
ค่ะ อีกหนึ่งร้อยคนเปลี่ยนหน้าไปเรื่อย
ใช่ หรือที่ปรึกษามันหลากหลายอุตสาหกรรมซึ่งเราก็เราก็ไม่ได้ถึงกับรู้ลึกทุกทุกอุตสาหกรรมแล้วเราก็ที่ปรึกษาต้องมี
ค่ะ
value อ่ะ
อ่า
ดังนั้นมันก็เป็นอะไรที่เราก็ต้องอัปเดตตัวเองก็สนุกดีมันมีความ
ค่ะ
ความตื่นเต้นในในความสงบนิ่งเออมันก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างถูกจริตตัวเองตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะก็ถือว่าหาทางตัวเองจนเจอ
ครับใช่
ใช้เวลากี่ปีได้คะหลังจากออกมาจาก
ก
ดี แท็
หกเกือบปีมั้งถึงค่อยๆตอนแรกออกมาก็เคว้งๆฮะคนก็ถามเอาตกงานเหรออะไรเงี้ยเออก็
ค่ะ <laughs>
ก็ก็แล้วเราก็เคยเป็นซี
รู้สึกยังไงคะตอนนั้น
อี โอ เคยเป็นอะไรมาใช่ไหม
เพราะว่าต้องถอดหมวกที่ถือว่าเป็นหมวกใหญ่สำหรับตัวเองด้วยในตอนนั้น
ก็ ใช่ ใช่ก็ต้องอดทนว่ามีคนอ้าวทำอะไรไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันเลยเอ้ยจะทำอะไรเนี่ยตอนนั้นเราก็จะแบบเฮ้ยเอาไงดีวะเอาไงดีวะคือแบบชีวิตแบบเอ๊ะคือมันจะลังเลมากแต่ลูกสาวอะทำให้เราเออเอาว่าเราต้องลองดูพอดีอะจังหวะมันก็คงเป็นจังหวะของมันอะคือถ้าเราเราเราอยากได้มันมากพอเนี่ยเออแล้วเราก็ใช้เวลาค่อยๆอดทนกับมันเนี่ย
อืมอืม ค่ะ อือหือ อือหือ
เอ่อโอกาสมันจะเริ่มเข้ามาในสิ่งที่เราเราตั้งมั่นไว้นะอย่าง เอบี
ค่ะ
ซี พอเข้ามางานที่ปรึกษางานบอร์ดมันก็เริ่มลงตัว
อื
ขึ้นมาเรื่อยๆฮะ
ม พอเราชัดเจนว่าเรามีชีวิตในตอนนี้เนี่ยทุ่มเทกับลูกสาวเป็นหลัก ทุกอย่างมันก็เลยค่อยๆ
ใช่ใช่
balance จนได้จุดสมดุลนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยจริงๆแล้วคุณธนาเนี่ยเป็นคนสาย finance
ใช่ใช่
มาตลอด
ใช่
ทำ ไอ บี ด้วย
อาชีพอาชีพอาชีพครึ่งหนึ่งของชีวิตผมคือ Finance ไม่ค่อยมีใครรู้ผมเป็นไอบี
อ่าฮะ นั่นน่ะสิคะ
ยุคก่อน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อยู่ที่บริษัทหลักทรัพย์เอกธำรงฮะเป็น junior ก็คือเรียนรู้จากพี่ๆเก่งๆสมัยนู้นฮะ
อืม ค่ะแล้วก็เผชิญกับวิกฤตมาพร้อมๆกับใครหลายคนทีเดียว ทำไมถึงหันเหมาทำ
ใช่
marketing อะคะ
ก็จริงๆทำ Finance มาเรื่อยๆผมเสร็จแล้วก็เข้า ดี แท็ก ก็ทำ Finance นะครับก็เป็นจนเป็นรอง
อืม
ซี เอฟ โอ ทำปรับโครงสร้างหนี้โดนตอนที่หนี้เยอะๆกันก็โดนแบงก์อัดแบงก์ด่าอะไรก็ผ่านช่วงนั้นมาแล้วก็มันถึงจุดที่ว่ามันผมเป็นคนขี้เบื่อ
ค่ะ อ่าฮะ อืม
แล้วเป็นผมจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ละเอียด Finance มันต้องละเอียดดังนั้นเราก็รู้ว่าเราเอ๊ะเราอาจจะไปได้ประมาณนึงอะแล้วมันเริ่มเบื่อแล้วแล้วก็มันมีใช่มันมีโอกาสอื่นๆใน
อืม แต่ไม่สุด
ดี แท็ก ที่เราก็สนเราไม่รู้ว่าคือผมเป็นพวกชอบไม่รู้อะไรที่ไม่ชัวร์เนี่ยชอบลองก่อน
ค่ะ อ่าฮะ
ไม่ชัวร์ลองดูแล้วกันว่าเออถ้าดูแล้วเขาคงไม่ไล่เราออกหรอกเราก็เลยไปทำโปรเจกต์นู่นโปรเจกต์นี่ใน
<laughs>
ดี แท็ก ค่อยขยับจาก Finance มา Product
อ่า
มา Marketing แล้วช่วงที่ ดี แท็ก แย่ๆเนี่ยเขาก็อยากได้ดาวรุ่งแล้วผมก็พวก
อืม
ห้าวๆตอนนั้นอายุสามสิบต้นๆเนี่ยก็เลยไปรับงานทำกับ
ค่ะ
ซี อี โอ สองท่านคือคุณซิกเวคุณวิชัยก็ปั้น Happy ขึ้นมาพอ Happy มันมันโอเคคนก็คิดว่าผมเป็นนักการตลาดจริงๆผมไม่เคยเรียนการตลาดเออก็ใช้
อืม อ่าฮะ จริงๆนี่เป็นการตลาดแรกที่ทำเลยด้วย
อันที่สองอันแรกเจ๊งคือคือตอนแรกทำโปรเจกต์ไม่ใหญ่มากใน
อ๋อ
ดี แท็ก เขาให้ลองทำดูก็ก็ก็เจ๊งอ่ะแต่เขาก็ไม่ว่าอะไรเพราะมันแบบมันเป็นโปรเจกต์ที่เสี่ยงมากอยู่แล้ว
ค่ะ ไม่ work อืมฮึ
แล้วก็อันนี้คืออันที่สองแล้วก็เราก็เรียนรู้จากโปรเจกต์แรก
ค่ะ
แล้วก็ค่อยปั้นขึ้นมามีทีมที่ดีฮะแล้วก็มีหัวหน้าที่ดีพอ Happy ได้การตลาดนี่มันไม่เหมือนไฟแนนซ์การตลาดไฟแนนซ์เนี่ยมันเป็นเรื่องวิชาชีพคือคนเด็กๆเนี่ยก็ชนะผู้ใหญ่ได้นะคือถ้าผู้ใหญ่ไม่ละเอียดพอเด็กๆเขาจับผิดเห็นว่าตรงนี้ไม่ถูกเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์การตลาดนี่ใครทำอะไรสำเร็จพูดแล้วถูกทุกทีอ่ะคือพอผมทำ
อืม ค่ะ อืม <laughs>
Happy ได้นะผมพูดคนก็เชื่อว่าผมเป็นนักการตลาดเนี่ย
ใช่ ค่ะ
คือดังนั้นผมก็เลยคิดว่ามันก็มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคือเราก็เห็นมาสองโลกเออพอทำ
อ่าฮะ
Happy ได้ก็ได้ทำ ดี แท็ก
อืม
มันก็เริ่มมีชื่อเสียงเรื่องการตลาดขึ้นมา
ก็เลยมาในสายนี้ซะเยอะ จริงๆแล้ว back เนี่ยคือ Finance เลยก็ได้
ใช่ใช่ไฟแนนซ์ใช่
คุณธนาพูดอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่จะประสบความสำเร็จจาก Marketing Man ใน Happy เนี่ยเจ๊งมาก่อน บางคนเจ๊งและเจ็บและจำแล้วก็ไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆ
ใช่ ใช่ใช่
แต่คุณธนาลองของใหม่ตลอดอะไรเป็น passion ของเราอะคะ
ใช่ ใช่ผมชอบ เพราะว่าเพราะว่าผมสังเกตตัวเองว่าผมไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลยถ้าไม่ล้มเหลวก่อน
อ๋อเหรอคะ
เอออันนี้เหมือนผมว่าหลายๆคนหลังจากนั้นผมศึกษาไม่ว่าเอาคนที่แบบ
ประสบความสำเร็จอย่างสูงหลายคน
พูด โหลๆอย่างสตีฟจ็อบส์ก็ตามเนี่ยเขาก็ก่อนทำ
อืม
Macintosh ก็ทำลิซ่าเจ๊งก่อน่
ใช
ทำอ่า Apple ยุคสองขึ้นมาก็ลาออกไปโดนไล่ออกไป
โดนไล่ออก
ก่อนทำมือถือ iPhone ก็ทำมือถือ
อือหือ
Rock กับ Motorola ก็เจ๊งคือเขาก็มีก่อนเจ๊งเจ๊งแล้วก็สำเร็จเจ๊งทุกคนเป็นอย่างนี้หมดแหละ
อืม แต่คนชอบไปจำ moment ที่ได้ชัยชนะไปแล้ว
ใช่ ใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้ไอ้ตอนพลาดเนี่ยคือการเรียนรู้เพื่อให้เราทำงานใหญ่ได้ทุกครั้งเลย
ค่ะ อ่า
ดังนั้นเวลาผมพลาดอะไรเนี่ยผมไม่ว่าจะเรื่องลงทุนซึ่งอาจจะคุยกันต่อไปมันพลาดก่อนทั้งนั้นนะ
อืม
พลาดเสร็จถ้าเราไม่ถึงกับตายนะเราก็จะแข็งแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เออ
ก็ถือว่าเราจะได้เรียนรู้มากขึ้นนะคะลุกต่อไปจะได้ลุกได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ผมก็เลยจะซ่าๆอย่างเงี้ยก็จะชอบลองทำอะไรที่ไม่เคยทำฮะแล้วก็เอ้ยเออสนุกดีฮะได้เรียนรู้
<laughs> แล้วก็จะมาเรื่อง ไฟแนนซ์เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าในฐานะที่ทำ
ใช่
ไฟแนนซ์ มาครึ่งชีวิตนะคะ ไม่ลงทุนเลยก็คงจะไม่ใช่ทำไอ
ครับ
บี ด้วย ประสบการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเล่าก่อนอย่างเงี้ยเหตุการณ์ของผมก็จะมีอันหนึ่งที่เพื่อที่จะเราเรียนรู้จากมันผมเรียน
เป็นบทเรียน
ใช่มันมีจุดเปลี่ยนชีวิตอันหนึ่งคือตอนที่ผมเป็นทำงาน ไอ บี ที่บริษัทหลักทรัพย์เอกธำรงปีหนึ่งเก้าเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก
กำลังบูมเลยค่ะ
ช่วงนั้นหุ้นมันบูมมากขึ้นจากพันต้นๆเป็นพันเจ็ด
อืม
ก็ข่าวลือก็เยอะเราอยู่ในศูนย์กลางของข้อมูลใช่ไหมโอ้ยได้ยินหุ้นนี้มาซื้อปั๊บก็สมัยก่อนเขาเรียกลิงลิงเลยซีลิงซีลิงซื้อซื้อห้าตัว
อือฮึ อ่าฮะ ตอนนั้นซีลิ่งกี่เปอร์เซ็นต์ได้คะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมจำได้สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เหมือนเดิม
ก็เงินตอนนั้นเงินผมเงินเดือนหมื่นแปดดังนั้นก็มีเงินหลักแสนนะเฮ้ยเดี๋ยวแสนหนึ่งเดี๋ยวกลายเป็นสองแสนกลายเป็นสามแสนไม่ทันใจก็
ค่ะ
ไปชวนเอาเงินระดมทุนก็ระดมทุนน้องน้องสาวเรียนหนังสืออยู่สองแสนบ้างสามแสนบ้าง
ค่ะ จากใครคะ <laughs> โอ้ ญาติญาติ
เออแล้วก็ในที่สุดก็ไประดมทุนอาม่าอาม่าให้มาล้านหนึ่ง
โอ้โห อืม
แล้วช่วงที่มันขึ้นเยอะๆเนี่ย
ทุนก้อนใหญ่เลย
ใช่ก็กำไรดีนะกำไรเป็นเท่าหนึ่งก็กลับไปโมอาม่าซึ่งอันเนี้ยเป็นเขาเรียกเป็นตาบาปในใจผมเพราะว่า
อืม
คืออาม่าก็บอกอาม่าเห็นโลกมาห้าสิบหกสิบปีอาม่ารู้ว่ากำไรที่มันพิเศษเนี่ยมันอยู่ไม่นานหรอกอาม่าบอกขายเถอะกำไรเยอะแล้ว
อ๋อ อาม่าเตือนแล้ว
เออเราก็แบบเด็กห้าวก็อาม่าไม่รู้เรื่องหรอกโวยวายใส่อาม่าอันนี้มันหุ้นอาม่าไม่เคยรู้เรื่องเนี่ยจบมา
อืม อืมอืม อ่าฮะ เรียนทำงานด้านนี้
เออแล้วก็ไม่เชื่อ ใช่แล้วก็ตอนที่มันลงเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเคยคือเวลาขาลงเนี่ยเวลาน้องๆเขาเล่นหุ้นสมัยใหม่เขาไม่เห็นขาลงเราเคยเห็นมาแล้ว
ค่ะ ลงแบบแรง
คือ จากผมเคยได้ option หุ้นเอกธำรงซึ่งไม่เยอะมากสองร้อยมาขายเอาสองบาทอะ
ๆอืม โอ้โห
เออคือ หุ้นทั้งพอร์ตผมเนี่ยอาจจะเป็นล้านตอนนั้นเนี่ยก็เหลือแบบนิดเดียวอะเหลือหลักสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินทั้งหมด
โอ้โห
แล้วมันคือมัน hurt มากคือขนาดผมไม่ได้กู้นะคนที่ตอนนั้นที่มีข่าว
อ่าฮะนี่ขนาดเงินที่เราเอามาจากญาติญาติไม่ได้ไปกู้ใคร
ใช่ ไอ้คนที่ฆ่าตัวตายตอนนั้นผมรู้เลยเขาคิดยังไงเพราะว่าอย่างผมว่าโอ้ยถ้ามีเงินคืนอาม่าเนี่ยผมต้องกินมาม่าห้าปีเนี่ยยังแบบเงินเดือนหมื่นแปดอะจะเอาเงินไปคืนอาม่าได้ยังไงอะ
อืมอืม อือฮึ
ก็อันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ ถ้ามองตอนนี้เป็นโชคดีเพราะว่า
ค่ะ
คนบางคนเนี่ยมี มีต้องใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเพื่อที่จะขึ้นแล้วก็ลงแล้วมาเรียนรู้ว่าลงมันเป็นยังไง
ค่ะ อืม
ผมมาใช้เวลาสองปีเอง ดังนั้นมันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เจ๋งมากเลยนะถ้ามองตอนนี้
แล้วมันเร็วมาก
ใช่มันสอนอะไรเยอะซึ่งทำให้ผมจาก aggressive เนี่ยกลายเป็น conservative เลยหลังจากนั้นเนี่ยผมไม่เล่นหุ้นมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดไม่เล่นหุ้นจนถึงปีสองพันสิบเอ็ดเนี่ย
โอ้โห
ไม่ยุ่งเลยเพราะว่ากลัวคือเข็ดเลยกลัวนะแทบไม่ยุ่งเลยแบบน้อยมากๆเลยก็ซื้อ
อืม ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ อันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ที่เหลือเนี่ยก็พวกไอ้
เป็นสิบปีเหมือนกันนะ
กองทุนนี่เลือก fixed income เลยคือผมกลัวมากเออกลัวมาก
อ๋อ คือ conservative สุด
ใช่แล้วก็ทิ้งมันไปเลยจนสักประมาณปีสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ดตอนที่ เริ่มมีเวลาก็เริ่มเออเริ่มกลับมาสนใจครั้งหนึ่งเพราะอย่างน้อยเราก็มีความรู้อยู่สมัยก่อนรู้เยอะเกินไป
ๆค่ะ อืม อืม
ทีนี้ก็เลยเริ่มค่อยๆเริ่มกลับมาสู่โหมดปกติจาก aggressive เป็น
ค่ะ
conservative แล้วก็ตอนนี้ชีวิตการลงทุนก็เริ่ม
balance นะคะ
balance ขึ้นก็เริ่ม balance ขึ้น
อืมแสดงว่าจริงๆแล้วความรู้ไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันว่าเราจะทำให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จได้
ใช่
เรียนไฟแนนซ์มาทำงาน ไอ บี ไม่จำเป็นว่าจะต้องประสบประสบความสำเร็จได้เหมือนกันรู้เยอะไปแปลว่าอะไรคะ
รู้เยอะไป ใช่ใช่ รู้เยอะไปคือผมว่ารู้จนไม่เห็นภาพรวมรู้จนหืลงไปในความรู้ของตัวเองอะฮะ
อ ม อืม
ว่าเราคือรู้ทั้งมันถึงความรู้ที่รู้ด้วยแล้วก็ข้อมูลข่าวสารที่เราได้ข่าวลือว่าเราอยู่วงใน
อืม
อย่างเงี้ยอันนี้พวกนี้ผมว่ามันเป็นกับดักตัวเองทำให้เวลาอีโก้มันทำให้เราถอยช้ากว่าคนอื่น
มั่นใจเกินไป อือหือ
นะครับซึ่งผมว่า ไอ้ไอ้เรื่องพวกอย่างเงี้ย ถ้าถามผมว่าประสบการณ์นะช่วยดังนั้นเนี่ยน้องๆที่ถ้ารอบนี้ที่ที่กำลังเจ๊งหุ้นอยู่เนี่ย
ค่ะ
เชื่อผมว่ามันเป็นเรื่องดีเพราะว่าถ้าน้องๆที่ที่เด็กๆเพิ่งลงทุนได้ปีสองปีโดนอันนี้สักรอบหนึ่งอ่ะ
อืม อ่าฮะ
จะแข็งแรงขึ้นถ้าไปโดนตอนอายุสี่ห้าสิบมันกลับตัวไม่ทันไง
ค่ะ อืมเพราะตอนนั้นทุนอาจจะมากกว่าในเวลานี้ก็ได้อืม
เออชีวิตมัน อาจจะหมดไปแล้วใช่แล้วแก่เกินไปที่จะกลับตัวผมว่าเรื่องพวกนี้คือปืระสบการณ์แล้วผมเชื่อว่าไอ้ล้มเหลวเนี่ยมันจะทำให้เราสำเร็จในอนาคตถ้ารีบล้มเร็วมันจะสำเร็จเร็ว
อ ม ค่ะ อืมเหมือนเด็กๆล้มเนี่ยลุกเร็วกว่าผู้ใหญ่อยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่ใช่ ใช่
แล้วตอนนี้พอร์ตการลงทุนที่บอกว่ากลับมาสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
อืม
เราบริหารเงินยังไงบ้าง
ก็จริงๆอ่ะโดย nature ผมเนี่ยเป็นคนชอบเสี่ยงนะ
ค่ะ
คือคือผมรู้ตัวเองเวลา
ยังคง aggressive อยู่
เวลาถ้าไปเมืองนอกแล้วมีคาสิโนเนี่ยเราก็จะตื่นเต้นนะยกตัวอย่าง
อ๋อ <laughs> เสี่ยงแบบนั้น
เออผมก็เลยแบ่งครึ่งครึ่งว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นครึ่งที่เสี่ยงก็คืออยู่ในหุ้น
อ่าฮะ อืม
แล้วก็ครึ่งหนึ่งก็เป็น fixed income แบบโง่ๆของผมเลยก็คือว่าฝากแบงก์เลยเพราะว่าผมคิดว่า fixed income เนี่ย
อ๋อ
ผมมอง return ไม่ว่าจะทำ money market โยนไปโยนมาก็ ห่างกัน ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ผมก็เลยไม่สนใจมันเลยฝากแบงก์ง่ายๆไปผมเป็นคน
อ๋อไม่ได้รู้สึกว่า significant มาก
ใช่โดยนิสัยพอร์ตผมเนี่ยจัดจากหนึ่งคือความขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจสองคือขี้เกรงใจ
ค่ะ อาขี้เกรงใจ
ขี้เกรงใจก็คือถ้าฝั่งหุ้นเนี่ยผมก็ไม่ชอบไปลงทุนกับแบบคือ mutual fund เพราะเวลาเวลาเอาเข้าไปได้เวลาเอาออกมาเกรงใจเขาอ่ะเออก็แบบเออถอนเออพี่ทำไมต้องถอนพี่โทรอะไรผมก็ไม่ชอบคุยเรื่องนั้น
อา
หรือว่า marketing ก็ไม่ชอบคุย marketing เวลาเขายุให้ซื้อเราก็ไม่ซื้อเราก็เกรงใจดังนั้นเนี่ยผมก็ดูเองเล่นเองจากเทรดอินเทอร์เน็ตธรรมดา
อะฮะ เทรดเองเลย อืม
ครับแล้วก็ วิธีการเทรดก็ก็ก็จะมีประมาณในในหุ้นก็ครึ่งหนึ่งก็อยู่ในหุ้นที่ปลอดภัยเราก็ดูว่า
อือฮึ
พี อี ต่ำมี growth ระดับหนึ่งเออแล้วอีกหุ้นอีกครึ่งหนึ่งก็ไว้อะไรที่มันตื่นเต้นหน่อยหวือหวาข่าวแต่แต่ในที่ข่าวเนี่ยเนื่องจากผมก็มีความกลัวอยู่ผมก็
ค่ะ เห็นบอกว่าคุณธนาบอกว่าตัวเองก็เป็นเม่าแบบหนึ่งเหมือนกันหมายถึงยังไงคะ
เออผมเป็น ผมมีความมีความรู้แบบ วี ไอ ใช่ไหมผมเป็น Finance แต่ผมมีนิสัยแบบแมงเม่าดังนั้นผมเหมือนเป็นแมงเม่า
ใช่ค่ะ
วี ไอ คือมันผสมกันอยู่ คือผมก็ มีอารมณ์กับข่าวลือหรือข่าวที่เพื่อนๆบอกมา
อืม
แต่ในสุดเดียวกันก็จะมาเช็คอีกข้างหนึ่งด้วยว่าไอ้ไอ้ข่าวกับหุ้นตัวนั้นเนี่ย
พื้นฐานเป็นยังไงอื
มันมีพื้นฐานอยู่บ้างเออผมก็จะไม่เล่นอะไรที่
ม
พี อี เกินสามสิบอะไรเงี้ยก็คงแบบ
อื ม
ข่าวลือกับหุ้นที่แบบไอ้ พี อี ร้อยนี่มันยุ่งกับผมอะไรเงี้ยแต่ก็มันก็เลยจะมี
ค่ะ
balance อยู่สองข้างเนี่ยระหว่างระหว่างเม่ากับ วี ไอ อยู่ในตัวเป็นไฮบริด
อะฮะ คือไม่ได้ชัดเจนไปแบบใดแบบหนึ่งนะคะก็ผสมผสานกันนะคะแล้วเรื่องของการลงทุนในวันนี้เราลงทุนเป้าหมายของเราเพื่ออะไรอะคะ
เออใช่ ใช่ครับ ก็จริงๆก็เก็บเงินเพื่อให้เรามีอ่าเวลาภาษาเก๋ๆคือ financial freedom นะเราก็มี target อยู่คือผมก็ไม่ได้เป็นคนไม่มีเครื่องประดับใดๆทั้งสิ้นเออไม่ชอบมีเครื่องประดับแล้วก็ไม่ได้มีความหลงไหลในของแพงเช่นผมไวน์ก็ไม่รู้รู้จักแต่แดงกับขาวอะไรเงี้ยเออ
อือฮึ อืม
ไม่ใช่ได้ชอบรถสปอร์ตอะไรเงี้ยเออดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้มีของเวลาไปญี่ปุ่นกับภรรยาสี่วันไม่รู้ซื้ออะไร
ลด อา อือฮึ
เออดังนั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ต้องใช้เงินเยอะแต่เราก็พอรู้ว่าเออถ้าเราจะเจ็บป่วยลูกเรียนหนังสืออะไรเรามีเงินประมาณไหนซึ่งก็
ค่ะ อืม
ก็อยู่ใน range ที่ที่พอเป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นเป้าแรกก่อนคือให้มี financial freedom
ค่ะ
เราจะได้ไม่ต้องห่วงมากนะฮะแล้วก็
อะฮะ
หลังจากนั้นก็ ผมว่าเป้าหมายทางการเงินก็ ก็ downside
อื
เออคือถ้า downside จริงๆหุ้นตกไป
ม
แปดเก้าร้อยเราก็ยังไม่ค่อยเป็นไรอะไรเงี้ยเออก็ก็ดูสองข้างอ่ะให้มันชีวิตมันมันไม่ต้องแบบเครียดมากเลยนะฮะ
อืม ค่ะ แต่เก็บ Fixed Income ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
อืม ก็ไม่น้อยครับเพราะเพราะขี้ปอดก็เผื่อ
อะฮะอันนี้เก็บไว้เป็น
downside ว่ามันเผื่อผิดพลาดอะไรก็ยังแบบก็ชีวิตก็อยู่ได้เรื่อยๆไม่ต้องแบบแบบไป
อ๋อ ค่ะ
ไปแบบต้องไปทำอะไรที่มันมันเหนื่อยเกินตัวอะไรเงี้ย
อืมแล้วเรื่องของลูกๆล่ะคะเราวางแผนในอนาคตเขาไว้ยังไงหรือว่ามีการสอนเรื่องการใช้เงินบ้างหรือเปล่าในฐานะเป็นคุณพ่อไฟแนนซ์ผสมกับ marketing
ก็ ครับ คือลูกผมก็ยังยังเด็กอยู่ก็สอนแบบ basic มากเพราะเขาอายุสิบเอ็ดกับสิบสิบขวบ
ค่ะปห้าปหก
ก็ให้เงินเอ่อทำบัญชีอะไรเงี้ยเออผมก็ไม่ได้สอนอะไรลูกมากจริงก็ ก็แค่วางแผนให้เขาว่าเขาชอบอะไรก็อยากจะดันเขาไปทางนั้นแต่ถ้าเขา
อื ม
ตอนนี้เขายังไม่ชอบอะไรเลย
ยังไม่ชัด
ใช่ซึ่งเมื่อวานเพิ่งเดินคุยกันเองนะบอกเออโมเนซึ่งเป็นชื่อลูกสาวผมว่าเนี่ยหนูไม่รู้หนูชอบอะไร
อือฮะ
ก็บอกว่าใช่เพราะพ่อเนี่ยไม่รู้ว่าพ่อชอบอะไรจนอายุสามสิบอ่ะ
อืม
เออดังนั้นเนี่ยอายุสิบเอ็ดเหมือนเพื่อนมีชอบนู่นชอบนี่แล้วแต่เขายังไม่มีก็เป็นเรื่องปกติผมจะมาเริ่มรู้สึกว่าผมชอบอะไรเนี่ยผมก็สามสิบ
อ่า
สามสิบกว่าแล้วถึงจะรู้ดังนั้นก็เลยก็จะสอนลูกว่าเออไม่เป็นไรหรอกก็ใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ รอได้
เออใช้ชีวิตแบบมีความสุขอ่ะใช้ชีวิตมีความสุขดีกว่า
อืมก็เป็นสุขนิยมไปนะคะก็ทำวันนี้ให้เต็มที่แล้วก็ยังโฟกัสกับลูกอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับคุณธนาต่อนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า
ใช่ ใช่ ครับใช่
เอ บี ซี หลักสูตรที่เรียกว่าฮอตฮิตที่สุดหลักสูตรหนึ่งของเมืองไทยเนี่ยนะคะที่คุณธนาเป็นผู้ก่อตั้งร่วมกับคุณตุ้มนะคะหนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยรายละเอียดแล้วก็ความน่าสนใจเป็นยังไงนะคะสักครู่เดียวในเงินทองต้องวางแผนค่ะ
ครับ ครับผม
ไอเรื่องเงินเงินทองทองอย่างนี้มันต้องวางแผน มาเรามาเก็บออมเงินทองวันนี้ ชีวิตดีดีเราจะสบาย